สวัสดียามเช้าค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 ธันวาคม อากาศหนาวมากค่ะ 17 องศานะคะ ใครที่จะเดินทางมาจังหวัดสุรินทร์ก็อย่าลืมดูแลตัวเองมีเสื้อกันหนาวด้วยนะคะ วันนี้ทรายก็มีงานนำเสนอสวยๆเป็นสีธรรมชาติ เป็นงานมาตรฐาน 5 ดาวด้วยนะคะ ไม่ธรรมดา ราคานั้นก็อยู่ตามเนื้องานตามคุณภาพนะคะ สีธรรมชาตินั้นผู้บริโภคนั้นก็ปลอดภัยแล้วผู้ผลิตก็ปลอดภัยเช่นกัน แล้วมีกระบวนการที่ทำยากมาก ออกมาได้สวยมากๆเลยนะคะ สีนั้นเสมอแล้วก็เป็นงานที่มีมาตรฐานด้วย ตามเนื้องานตามคุณภาพนะคะ สนใจทักทายมาได้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมด้วยนะคะ